ว่าโอวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยจงอย่าละเลยพี่น้องทั่วถิ่นเสียงเครื่องขยายที่ท่านได้ยินเป็นงานกฐินของวัดบ้านเราถึงการแล้วหนอพอออกพรรษา
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี
กฐินทานป่าตามมาเหมือนเก่า
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
บุญประเพณี
เพื่อสมทบทุนปิดทองพระพุทธโคดม
มีนานเนาสมัยพระพุท
พระประธานในอุโบสถ ในวันเสาร์ที่ สี่พฤศจิกายน
ธเจ้าของเรา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็มี
ณ วัดหลังเขาตำบลวังม่วงอำเภอวังม่วง
รวมกันทอดผ้า โม ทนากฐิน
จังหวัดสระบุรี
เชิญท่านทุกถิ่น
กำหนดการ เวลาสิบสามนาฬิกา
เพิ่มบุญราศี
ถวายผ้ากฐินโดยพร้อมเพรียงกัน
เป็นกุศลพิเศษเจ
จึงขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธา
ตนาด
และท่านผู้ใจบุญทุกท่าน
ี บุญยิ่งใหญ่นี
ได้ร่วมบุญในครั้งนี้ โดยพ้ร้อมเพรียงกัน
ทำยากยิ่งนา จะต้องอาศัยซึ่งกำลังทรัพย์
อย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว
และตามอันดับคือกำลังปัญญา
ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนปิดทองพระพุทธโคดมพระประธานในอุโบสถ
เข้ามาประกอบ กับกำลังศรัทธาจึงจะเป็น
ในวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายน
บุญญาง
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กฐินทาน
ณ วัดหลังเขา ตำบลวังม่วงอำเภอวังม่วง
การทอดกฐิน ผมฟัง
จังหวัดสระบุรี
กล่าวอานิสงส์นั้นเล่ามี มหาศาลจะขอสาธกยกมาเป็นนิทานเพื่อให้ท่าน ประดับปัญญา